สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาให้ อธิบายเรื่อง <coughs> แบบแปลน เรือประมงที่ซื้อไป เป็นแบบสำเร็จ เรียกว่าแบบ ตัดปะ นะครับ ก็ จะอธิบายอย่างนี้ ไอ้แบบที่เราให้ไปนะ มันเป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้ เดี๋ยวจะมีทั้งหมดอ่ะเนี่ยมีทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะให้อธิบายให้ฟัง ว่ามันมาลักษณะยังไงหน้าอย่างนี้นะ แบบที่ให้ไปเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทุกแผ่น วางไปอย่างนี้เลยนะนี่ แบบที่ให้ไปนะเป็นอย่างนี้แหละทุกแผ่น ทุกรูปแบบ นะครับ ทีนี้ ก็ในการทำ แบบนี้ไอเดียในรูปพวกนี้ผมให้หมดแล้ว ตอนนี้ก็ต่อจะไปอย่างนี้ ขั้นแรก นะขั้นแรก เอาไอ้แบบตรงนี้เอาเดี๋ยวผมจะเอารูปนั้นดีกว่าไอ้ รูปแบบเขียนนั่น นะเอา อย่างนี้ รูปเล็กหน่อย อ้าวโอเค เห็นไหมครับรูปนี้มันจะมีไป ให้อยู่ เดี๋ยวมันเล่นสองจอมันก็จะ ไอ้เมาส์มันจะคอยจะหนีไปอยู่จอนู้นอยู่เรื่อย นะแต่นี้ ก็ ลักษณะอย่างนี้ คุณเห็นภาพนี้ไหม ถ้าเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยนะก็คือเอาตรงนี้สองตัวเนี่ย มานั่นก่อน มา มา ต่อก่อน เห็นไหมตอนนี้ตัวนี้ลักษณะที่ไปที่ให้มันเป็นไปให้ไปอย่างเงี้ยมันจะมี เส้นแดงนะ เส้นแดงเนี่ย เห็นไหมเนี่ยตัวนี้มันจะมีหนึ่ง นะเนี่ย เดี๋ยวเส้นใหญ่เลย ดูก่อน นี่นะ เส้นแดงนะเส้นแดงนะ เส้นแดงวงเอาเส้นเขียวว่ะเส้นเขียว เส้นเขียวนะ อันนี้ ที่ให้ไปเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้สี่เหลี่ยม เห็นไหมอย่างนี้ เนี่ยตรงนี้หนึ่งแผ่น นี่ก็หนึ่งแผ่นนี่ก็หนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นเอาไอ้สี่แผ่นเนี่ยมาต่อรวมกันก่อนเข้าใจไหม เอามาต่อให้มันเป็นรูปนี้ เพื่อให้มันเป็นรูปนี้เพื่อจะทำไมเพื่อให้จะดูรูปทรงว่า ท็อปบนน่ะความฟ้างความยาวของอันบนเนี่ยมันจะอยู่ในรูปลักษณะนี้แล้วเราจะเข้าใจง่ายในการประกอบตัวเรือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกช็อตหนึ่งนะไอ้ตัวนี้ ตัวนี้นั้น หนึ่งแล้ว รู้เรื่องนะตัวนี้คือลักษณะจะประกอบอย่างนี้สองก็ สองไอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ให้มา เดี๋ยวเอาต้องขึ้น ด้วยเพน ตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้ อันนี้สองแผ่น รูปเนียมแค่สองแผ่น นั่นเองนะ รูปเนียมแค่สองแผ่น เพราะนั้นไอ้สองแผ่นตัวนี้เราก็จะมาใน เมามันก็จะหนีไปอยู่นู้นเรื่อยเลย เนี่ย นะ สองแผ่น แล้วก็เอามาตัวนี้เห็นไหมเนี่ยสองแผ่นแผ่นซ้ายขวา สีเขียวมานะ เนี่ย ทำใหญ่ไม่ใหญ่ เอาสีเขียวสีเขียวเอานะโอเคเห็นไหมเอาสองแผ่นเนี่ยมาต่อกัน แต่จริงๆก็ผมต่อไปให้แล้วนะ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยผมต่อไปให้เรียบร้อยแล้วเอาไว้กันว่าเอาไอ้แผ่นเนี่ยมาดูเอานะเอามาดู อันนี้คือความฟ้างไอ้ความด้านข้างนะด้านข้าง เอาตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ก็คือ นะนี่ก็คือตัวนี้ที่ต่อเนี่ย ผมต่อไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ผมต่อไปเรียบร้อยแล้ว นะ ผมต่อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อช่วงนี้ นะคือกงอ่ะไอ้คือกระดูกงูอ่ะ ที่เนี่ยรูด้านซ้ายก็คือโขนด้านฝาคือหางปลา เนี่ยก็เอามาประกอบกันอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ต้องมาผมพาไปผมสามรูปเนี่ยผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว สามรูปเนี่ยผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะ เนี่ยทั้งหมดตอนนี้ก็ คุณมีหน้าที่อะไรตอนเนี้ย หน้าที่คือ เนี่ยผมต่อเรียบร้อยแล้วคุณตอนนี้ขั้นแรกเนี่ย ขั้นแรกก็คือ เอา กรงพวกเนี้ย กรงพวกเนี้ยนะ กรงพวกนี้แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย นะ กรงแต่ละตัวเนี่ยพวกเนี้ยมันมีทุกตัว เอาไปทาบกับไม้ นะ ไปทาบกับไม้นะเนี่ย ตัวนี้พวกนี้เอาไปทาบกับไม้ซะ ไม้เนี่ยไปทาบกับไม้ซ้ายฝามันมีซ้ายฝาที่ผมทำตอนนี้จะเรียกว่าถ้าเป็นอ่านหอหัว ข้างหลังนี่มันก็จะเป็น กลับกันก็คือแสดงว่าทำเป็นสองข้างเหลือมาประกบกันตรงแบบรูปนี้ มันมีกี่ตัวทั้งหมดนะที่แบบที่ให้ไปนะเอาไปทาบกับไม้กระดานที่ผมให้ไปยาวๆนะให้ยาวๆไปนะเยทำภาพไปดูก่อนนิดนึง อ้าวเหลือเวลานี้นาทีหนึ่ง อันนี้ ก็หมายถึงว่าไอ้ เดี๋ยว ปึ๊บนี่ ผมจะเอารูปนี้ขึ้นมา นี่วางลูกกง นะ กง เสร็จแล้วผมก็จะมาเอา มาวางนี้ นี่วางอันนี้ให้เล็กหน่อย เอานะ วางให้ดู แล้วก็ ตัวนี้8 นาทีแล้ว มาทาบกับไม้ ที่ผมให้ไปนะยาวเนี่ยมันมีความหนาเนี่ยเอามาทาบกัน นะ มาทาบอยู่ในระหว่างเนี้ย จะนอนจะ ขวางก็ได้ นะ จะขวางก็ได้นี่อย่างนี้นะนี่ ขวางไป นะ ขวางไปแต่ละตัวสองตัวบางทีก็ซับกันไปว่าพยายาม ไม้เนี่ยผมให้พอแล้วล่ะนะ ก็โอเคนะรู้เรื่อง เป็นว่า ทำตามเนี้ยเอาไม้เนี่ยทาบกันทุกแผ่นก่อนแล้วก็เลื่อยตามนี้ไปนะแล้วก็ไอ้ไม้ทาบเนี่ยผมก็ให้ใบไอ้นั่นไปแล้ว ให้ไอ้แผ่นก๊อปปี้ไปแล้วนะก็ทำตามนั้นก็แล้วกัน นะโอเคนะรู้เรื่องนะ ก็แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับรู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องก็โทรมาไลน์มา โอเคสวัสดี โชคดีมีชัยครับ